นั่งสมาธิ ก็ต้องฝึกนั่งสมาธิก่อนคุณโยม นั่งสมาธิให้มีความพอใจในการนั่งสมาธิ ส่วนตัณหานะก็ละมันไป คือให้มันเบาๆ ถ้ามันแต่เราต้องมีความพอใจนะ เรามีความพอใจในการฝึก สมาธินั้นมีประโยชน์ มีประโยชน์มาก มีอานิสงส์มาก เราพอใจแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยากได้อะ อยากได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัณหา คือว่าเรานั่งสมาธิแล้วเราอยากให้มัน เป็นสุข อยากให้มันนิ่งเงี้ย เราก็ เราก็ทำด้วยความอยาก นี่มันทำด้วยความพอใจอ่ะ ละตัณหา เคล็ดลับในการทำให้อะไรให้สำเร็จนะ ต้องมี จะเรียกว่า ฉันทะในความพอใจ กัตตุกัมมยตาฉันทะเขาเรียกอย่างนี้นะ พอใจที่จะทำ ไม่ใช่เป็นพอใจที่จะเสพ ที่จะเสพคือว่าไม่อยากทำงาน แต่อยากได้เงิน ฉันทะ พอใจที่จะทำ เพราะทำแล้ว เราถึงได้ประโยชน์ ก็มันทำด้วยความพอใจนะ ส่วนผลมันเกิดเอง หลังจากการกระทำที่เราทำนะ ก็ฝึกไปฝึกจนเป็นความเคยชินนะ มีความพอใจในการ ฝึกนะ แต่ถ้าเรา เราอยากจะได้ เราอยากจะได้แต่ผลมันอันนี้มันเป็นตัณหา